สวัสดีครับ นะครับ ตอนนี้ 6:27 แล้วนะครับ ผมเห็นว่าตอนนี้หุ้นตอนนี้กำลังเข้าทางของเรานะครับ MACD นะครับผม เดี๋ยวผมจะมาเทรดให้ดูนะครับ
น้ำตาฉันเดินมาส่ง ให้เธอเจอทางที่ดี ฉันจะคอยมองจากตรงนี้ ที่เธอเห็นแค่ฝุ่น
มันเข้าตา ฉันไม่ได้ร้องไห้
อย่ามองกลับมาอย่าห่วงว่าฉัน จะเสียใจ ที่ผ่านมาได้รักกัน เท่านั้นก็ดีแค่
ลุ้นกันต่อไปครับผม
ฉันไม่เป็นไร ขอให้เธอไปได้ดี ทางของเธอ
โอ้
เรารู้ดี คนคนนี้ มีไม่พอที่จะทำให้เธอเป็นสุข อย่างนั้น เธอควรได้เจอทางที่ดี วันพรุ่งนี้เธอต้องเจอ
คน ที่ดีกว่า
และวันนี้ฉันเดินมาส่ง
ด้วยน้ำตาฉันเดินมาส่ง
ให้เธอเจอทางที่ดี ฉันจะ
คอยมองจากตรงนี้ล่ะที่เธอเห็นแค่ฝุ่นมันเข้าตา ฉันไม่ได้ร้องไห้ <laughs> พยายามจะไม่เครียดนะครับผม เดี๋ยวปัญหาจะเกิด
จะเสียใจ ที่ผ่านมาได้รัก
<coughs> ตอนนี้ประวัติการเทรดก็ยังถือว่าเข้ายาวอยู่นะครับพลาดไปไม้หนึ่งนะครับ ก็เข้าอยู่ครับผม ช่วงเวลานี้นะครับผมเล่นเข้าเยอะอยู่ครับ ผมจะถ่ายตารางให้ดูเลยนะครับผมเดี๋ยวผมเปิดคอมก่อนเนาะเล่นจบพวกนี้ก่อนนะครับ ไปดีๆกับทางของเธอ ที่เธอ เคยฝัน โอ้ไม้นี้เสียงแฮะ
จะพาเธอไปตรงนั้นฉันจะยอมปล่อยไป ไม่เป็นไร และที่เธอเห็นแค่ฝุ่นมันเข้าตา
เธอเห็นว่าฝุ่น มันเข้าตา
ฉันไม่ได้ร้องไห้ อย่ามองกลับมาอย่าห่วงว่าฉัน จะเสียใจ ที่ผ่านมาได้รักกัน เท่านั้นก็ดีแค่ไหนอย่ากังวล
6 5
ฉันไม่เป็นไร
4 3
แค่คอยเธอไป
2 1 วินครับผม
ได้ดี ทางของเธอ
นี่นะพี่นะครับ ถ้าพี่ไปกดนะครับ ช่วง 15M นะครับ แล้วเจอนะครับ เจอหยักๆนี้นะครับ มันเหมาะกับการเล่น MACD ของเรานะครับ ที่พี่ๆเรียกกันว่านะครับ side trade นะครับผม เออไม่ใช่ side trade ดิ sideway เนาะโอ้ผมขอโทษ <laughs> ที่เรียกว่า sideway นะครับผม นี้ผมเริ่ม ถอนทุนออกไปนะครับ แล้วเหลือกำไรไว้5ดอลลาร์นะครับ แล้วก็ทำจาก5ดอลลาร์มาเป็น15นะครับผม
เราได้ร่วมทางจนถึงวันนี้ก็เนิ่นนาน
<coughs>
มันเป็นเพราะฉันเองยังดีไม่มากพอทั้งที่เธอขอไม่ได้เลยเมื่อเธอจะไป ก็เข้าใจ เมื่อเธอเจอใครดีกว่ามากมาย
ตอนนี้ผมได้กำไรนะครับ อันนี้กำไรทั้งหมดนะครับ อันนี้ก็น่าจะลงตามกับเส้นผมหรือเปล่า
แล้วที่เธอเลือกเขา
นะ
และทิ้ง
ขออีกไม้นึงแล้วกัน
ไว้ ตรงกลางทางเมื่อตัวเธอ พบคน
ที่ดี ที่เธอเลือกไว้ในหัวใจ ปล่อยมือฉันถูก แล้ว อย่าลงนะ อย่าลงนะ <coughs>
แค่ไหน ยอม
ใจ เอา
เดินจาก
มาวิน2ไม้ครับ
เมื่อรู้ว่าเธอ
ได้มา17แล้วครับ
พาไปถึง ปลายทาง
วันนี้ปล่อยผ่านไว้ก่อนเนาะ เดาทางยาก
ความจริงที่ฉันกลัว กลัวการไม่มี เธอกลัวถึงวันนี้มันเนิ่น
ก็ต้องขอขอบคุณพี่ๆทุกคนนะครับผมที่มาติดตามผลงานนะครับ ก็ขอบคุณจริงๆครับผม ผมก็พยายามสอนให้พี่ๆเข้าใจกันทุกคนนะครับผม ขอบคุณจริงๆครับผมนะครับ
ก็เข้าใจ เมื่อเธอเจอใครดีกว่ามากมายคงไม่ต้องรอ
<coughs> ทำถูก แล้ว
ที่เธอเลือกเขา
<coughs>
และทิ้งฉันไว้ ตรงกลางทางเมื่อตัวเธอ พบคน
ที่ดี ที่เธอวาดไว้ในหัวใจ
ปล่อยมือ
ไม่นี่เสียงครับ
ถูกแล้ว
นี่ผมกดตัวล่างล่าสุดนะครับ เพราะว่าผมจะที่จริงผมต้องเบิ้ลนะครับ แต่ไม่เป็นไรครับ ผมกลัวเสี่ยงเสียน้อยดีกว่านะครับ ยอมจากฉันไปดีกว่าเสียเต็มๆนะครับผม
มีคนที่พาไปถึง
ตึ๊บตึ๊บ
ปลายทาง
ไม่ดีนะ ไม่ดีนะ นะครับ เสีย 0.9 ดีกว่านะครับ ดีกว่าเสีย 1 นะครับ ผม safety ตัวเองไว้ตลอดนะครับ ไม้เมื่อกี้ก็เสียไป 0.9 นะครับ loss ไปนะครับ ไม้นี้ปล่อยครับ
ตัวเธอ พบคนที่ดี ที่เธอ
วาดไว้ในหัวใจ บางคนถามนะครับ อารมณ์เงินจริงไหมครับ ผมเข้าใจดีนะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับ ก็หลายคนบอกมาให้เทรดเงินจริงให้ดูนะครับ ช่วงเมื่อคืนที่ผ่านมาผมก็ไม่ได้อัดวิดีโอไว้นะครับ ผมก็เลยอัดช่วงเช้าให้ดูแล้วกันเนาะ
เดินจากฉันไป เมื่อรู้ว่าเธอ มีคนที่พาไปถึงปลายทาง
เริ่มเดายากแล้วครับ เริ่มไม่ใช่ sideway แล้วครับนะครับ sideway เป็นแบบนี้ แบบนี้ครับจะเข้าทาง MACD แล้วนะครับ อย่างนี้ผมว่าเรียกว่าเทคนิคแหลมนะครับผม เพราะว่าเวลามันลงมานะครับ ลงมาฟื้บต่ำสุดอย่างเงี้ยครับ อีกไม่นานนะครับ ผมว่านะครับ มันจะต้องขึ้นสูงครับ ผมก็จะกด คอไว้ตรงนี้ครับ ที่สังเกตเห็นกันนะครับ แล้วมันขึ้นมาอีกนะครับ แล้วมันลงอีกนะครับ ผมก็จะกดคออีกทีหนึ่งครับ ผมมั่นใจนะครับว่ามันจะต้องขึ้นครับ เพราะว่าการลงเนี่ยมันเป็นแนวน้ำตกนะครับ เดี๋ยวดูอีกเนี่ยครับ ลงอย่างเงี้ยฟูบลงมานะครับ แล้วให้เราดูจุดต่ำสุดนะครับ กดเลยครับ ช่วงนี้มันจะตัดกันนะครับ ช่วงนี้ตัดกันนะครับ ก็กดเลยครับ ตรงนี้จะเป็นคอนครับ พอขึ้นมาตรงนี้นะครับ อีกทีนึงนะครับ ถ้าเราอยากได้เพิ่มมาผมว่ามันแหลมเกินไปละ ผมก็จะกดพุทนะครับ แต่ผมจะเล่นแค่ไม้เดียวนะครับ เพราะว่ามันเสี่ยงครับ เราจะเสียสองต่อนะครับ ประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวต่อนะครับ อย่างนี้นะครับ นี่ผมว่ามันน่าจะพุทนะครับ เอ้า กดไม่ทัน
We don't talk. No, you gotta grow up. Ain't you sick of being immature? Talking loud 'cause you're insecure. You always turn it up, turn it up, turn it up.
อ้าว
Come on. Why you always gotta
กดจุดตรงนู้นมาทำเนาะ ข้างบนสุดเมื่อกี้ครับ ช้าไปนิดนึง
I already know
ลงอีกได้ไหม เสียวขึ้นมากเลยครับตอนนี้ นานไง
'Cause it's all about you.
โอ้ หนักเลย แต่ผมจะพลาดแล้วแหละ
Now you said some stuff that you can't take back.
บายนิวแล้วกัน ถ้ากดตรงนี้ทันนะครับ น่าจะรอดอยู่นะครับ แต่ผมกดไม่ทันนะครับ
You must be out of your mind.
มีไก่แก้ตัวครับ
How did we go straight from love to hate? Now it's so deep that we can't be mates. I said, oh, we should give it some time. Someday I hope we can fix it, 'cause I ain't too proud to try. Say hi to your friends, and if they ever ask you why, we don't talk. No, you gotta grow up. Ain't you sick of being immature? Talking loud 'cause you're insecure. You always turn it up, turn it up, turn it up. Come on. Why you always gotta show up? It's something that I already know. That when you hear this on the radio, you're gonna turn it up, turn it up, turn it up. 'Cause it's all about you. It's all about you.
เอาแค่นี้ก่อนดีกว่านะครับ วิดีโอ ผมว่ามันวิดีโอมันจะเริ่มยาวแล้วครับ เดี๋ยวผมอัดให้ดูอีกคลิปหนึ่งแล้วกันเนาะ ครับ แป๊บหนึ่งครับ